กิจกรรมใหม่และ spoil ความสามารถของหุ่นตัวใหม่ และยานลำใหม่ที่เพื่อนๆต้องรู้ แล้วก็โค้ด 300 เพชร อย่าลืมเอาไปใส่กันนะครับ สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม SD Gundam G Generation สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ แต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ นอกจากโค้ด 300 เพชรแล้ว เขาก็ยังมีแจกในการอัปเดตอีก 500 เพชรด้วยกัน เราสามารถไปทำการเปิดสุ่มได้ ในส่วนของกิจกรรมเขาก็จะมีบอสตัวใหม่ให้เราต่อสู้ Field Enemy Assault มีเป็นพวกไซคิโรกันดั้มและก็ศัตรูที่หลากหลายที่เราจะได้พบเจอเรียกได้ว่าความมันความเดือดเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับ และในส่วนของกันดั้มตัวใหม่ก็จะเป็นกันดั้มภาค Z นะครับ อย่างเซต้ากันดั้มนี่ดูฉาก PV ของเขานะครับ เข้ามาให้ดูแบบนี้เลยนะชวิงโคตรเท่ความสามารถล้นเหลือล้นหลามแบบมากๆนะครับ แล้วก็จะมี The O กันดั้มด้วยเซต้ากันดั้มเนี่ยสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับ เป็นเครื่องบินเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับเป็นภาค Z เหมือนกัน นี่เลยครับ ตัวสีเหลืองเท่ไม่หยอกนะ จะบอกให้สำหรับ Zeta Gundam EX เขาจะเป็นกันดั้มแบบ Limited จะไม่ลงตู้แบบปกตินะครับ ก็เป็นตัว rare เหมือนสไตล์ฟรีดอมกันดั้มถ้าไปแล้วก็ไปเลยนั่นเองนะครับ จะเป็นสายจู่โจม Custom Weapon Wave Rider Charge EX เขาบอกว่าอาวุธของเขาเนี่ย Power 5,900 มีระยะการโจมตี 4 ช่อง ยิ่ง SP ของเราสูงความเสียหายก็จะยิ่งมากขึ้น และถ้าเราโจมตีศัตรูได้สำเร็จยังมีเอฟเฟกต์อาวุธอีกด้วยนะครับ ฉะนั้นเราก็ควรที่ต้องจับจังหวะการโจมตีของเราให้เหมาะสม เพื่อสร้างความเสียหายสูงสุดขนาดนั้นก็เลยทีเดียวนะ เป็นสาย DPS ที่โคตรโหด แน่นอนว่ามีกันดั้มแล้วก็ต้องมีนักบิน นักบินเนี่ยก็จะเป็นตัวระดับ UR จำกัดเวลานะครับ คามิลบิดานเขาจะเป็นสายจู่โจม และเป็นตัวละครประเภทโจมตีตัวแรกที่มีทักษะการฟื้นฟู SP เมื่อเราเปิดใช้งานเขาจะช่วยฟื้นฟู SP ให้ทันทีนะครับ 60% ทำให้รักษาพลังชีวิตระหว่างการต่อสู้ได้ง่ายยิ่งขึ้น เมื่อเห็นแบบนี้เราเอาไปขับหุ่นตัวไหนก็ได้นะ สามารถฟื้นฟู SP ได้แบบดีมากๆนะครับ ตัวถัดมา The O หรือ The Zero ไม่รู้ใครเขาเรียกยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ แต่ผมไปแปลแล้วมันเป็น The O The O จะเป็น EX ไม่ใช่ตัวละคร Limited นะครับ ก็แน่นอนจะลงตู้ธรรมดา เขาจะเป็นสายสนับสนุน จะอยู่ในภาค C หรือภาค Z นั่นเองนะครับ แล้วแต่คนเรียกนะครับ อาวุธที่กำหนดบีมดาบ EX จุดเด่นของเขานะครับ จะมีเอฟเฟกต์อาวุธสร้างความเสียหายจากอาวุธลำแสงเพิ่มขึ้นถึง 25% เมื่อ Vigor ของเราอยู่ในระดับ Super High หรือสูงกว่านั้น ก็คือค่าความโกรธที่เวลานั้นเราสังหารศัตรูหรือเราเปิดใช้งาน ความเสียหายจะเพิ่มขึ้น เขาจะเพิ่มทั้ง ATK และ DEF ได้ 10%สนับสนุนพันธมิตร ยิ่งค่าความโกรธสูง บอกเลยว่าจะยิ่งสุดจัดแบบมากๆ ต่อมาในส่วนของนักบินปาปติมุสซีล็อกโคเขาจะเป็นสายสนับสนุน จุดเด่นของเขารองรับการโจมตีโต้ตอบสูงสุด 2 ครั้ง ตัวละครแรกที่มีความสามารถในการเพิ่ม ATK เมื่อใช้ Support Attack และสามารถเพิ่ม ATK ของตัวเองได้ 20%เมื่อใช้ Support Attack นะครับ ก็เป็นตัวแรกที่กด buff เพิ่มพลังโจมตีได้นั่นเอง ในส่วนของ skill ของเขานะ ถือว่าดีเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเราสามารถเอาตัวนี้ไปขับหุ่นตัวไหนก็ได้เพื่อ boost damage ให้มากยิ่งขึ้น และแน่นอนมีหุ่นแล้วก็ต้องมียาน ยานเนี่ยก็จะเป็นระดับ UR ด้วยกัน เบลทอซิกา อิลมา และออสฮุตมาลา ชื่อก็ยากเหลือเกิน แท็กไซคอมู เอฟเฟกการสนับสนุน สถิติทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นนะครับ หรือก็คือค่า status เพิ่มขึ้น 25%สำหรับหน่วย ส่วนเอฟเฟกทักษะการสนับสนุนเขาจะสามารถฟื้นฟู SP ให้กับพันธมิตรที่อยู่ในระยะได้นะครับ เป็นยานที่เอาไว้เพิ่มเลือด ถามว่าดีไหมต้องดูว่ากันดั้มมีภาคไหนบ้าง มีตัวไหนบ้างที่สามารถเข้าคู่นะครับ แต่ตอนนี้ยืนหนึ่งก็น่าจะเป็นพวกทีฟา พวกลักอะไรพวกนี้นะครับของสไตล์แต่ถ้าถามว่าตัวละครพวกนี้สามารถเล่นได้ไหมน่าเปิดขนาดไหนเอาจริงนะครับ ด้วยความที่ว่าเซต้ากันดั้มเนี่ยเขาเป็นสาย Attack ใช่ไหมและตัวละครนักบินของเขาอ่ะเขายังสามารถฟื้นฟู SP ได้ด้วยนะครับ เมื่อกดใช้งาน skill ก็อาจจะเป็นตัวที่เหมาะกับสาย PVP เพราะเซต้ากันดั้มก็ยังเปลี่ยนโหมดเป็นเครื่องบินทำให้ระยะการเดินเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้ว skill อาวุธของเขาเนี่ยสร้างความเสียหายถึง 5,900 ระยะการโจมตี 4 ช่อง ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ในส่วนของการใส่โค้ดนะครับ ลิงก์โค้ดก็อยู่ใต้ล่างคลิปก็สามารถกดเอาโค้ดตรงนี้ไปใส่ได้ GGETSURVEY เราก็จะได้เพชรมาแบบนี้ แล้วก็ไปกดรับที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเราเลยครับว่าเราจะเปิดไม่เปิด เก็บไว้เปิดตัวใหม่ก็ได้นะ เพราะอย่างน้อยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมีตัวละครที่เอาไว้เล่นในอนาคตได้ ยิ่งมีกันดั้มเยอะยังไงก็ได้เปรียบนะครับต่อให้แม้ไม่มีดาวก็ตาม แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้สไตล์เลยนะครับคิดดูนะฮะสไตล์ไม่ออกเปิดมา100กว่าแล้วนะครับแต้มตรงนี้ก็น่าจะฟรี ดูจากทรงแล้วมาหน่อยสไตล์เพชรแจกฟรีทั้งที มาเป็นตัวให้เห็นหน่อย กดไปครับทริงโอ้โห ไม่มีเลย เปิดทีละครั้งนะครับ ก็เกลือเหมือนเดิมไปอีกทีนึง จัดไปให้เฉิดฉาย ฉากเปลี่ยนหน่อยเถอะตาสีทองเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดป้ายชิง โอ้ยกล่องฉาบล้วน ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบายไปแล้วครับ